มาเจอกันแล้วรถสวยรถดีรถงามรถดอกเบี้ยโคตรถูกดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญา เจ็ด ปี สวัสดีครับเอามาเจอกันแล้วรถสวยรถดีรถงามรถดอกเบี้ยโคตรถูกดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญา เจ็ด ปีถามกันว่าทำไมถึงรถคันนี้ถึงได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้า ตลอดสัญญา เจ็ด ปีเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ผ่านการตรวจสภาพจาก Good Inspection Good Inspection คืออะไรจะขยายความว่าเป็นสถาบันที่ยอมรับกันทั่วโลกคือสถาบันตรวจสอบสภาพรถรถคันนี้เราได้ถึงห้าดาวพอได้ถึงห้าดาวเรามาดูตรงไหนดูอย่างนี้ครับถ้ารถคันไหนตรวจสภาพแล้วได้เกรดห้าดาวนี่ครับจะมีสติ๊กเกอร์ Good Inspection ติดอยู่หน้ารถพอได้ตรงนี้แล้วลูกค้าก็จะได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ลูกค้าเชื่อหรือเปล่าว่ารถคันนี้ผมขายอยู่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทรถปี ยี่สิบ นะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยลูกค้าผ่อนเท่าไหร่หรือเปล่าต่อตลอดสัญญาเลยครับผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผ่อนถูกมาก เจ็ดพันเก้าร้อย และที่สิ่งสำคัญนั้นของเราฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนประกันชั้นหนึ่งเราแถมทุกคันโดยไม่บวกดอกเบี้ยเรามาดูภายในรถคันนี้ครับสวยยิ่งกว่าป้ายแดงรับสภาพเนียนกริบนะครับสวยมากนี่ดูเดิมๆครับพลาสติกเดิมเรายังอยู่เลยห้องเครื่องก็เดิมๆทุกอย่างเดิมสนิทครับส่วนช่วงลงช่วงล่างแม็กเราจะเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับดังนั้นของเราการันตีว่าจะไม่มีรถย้อมแมวครับส่วนเลขไมล์คันนี้แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ผ่อนแค่เดือน เจ็ดพันเก้าร้อย ย้ำอีกทีของเราฟรีค่าจัดค่าโอนแถมประกันทั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ